ย่างไปย่างมาอยู่ ฮะ แม่นหยัง มาดมติ บ่เหม็นติในห้องน้ำ เออ ย่างไปย่างมา ไอ้ กระโดดขึ้นไปเฮ็ดหยังเทิง <laughs> สิตก อย่าไปทำ ไปแล้ว ลงมาเร็ว เอาตูดมาใส่กล้องให้ยังเนี่ย เฮง เฮง เออ บ่เหม็นบ่ ไป ออกไป ไป เออ รถ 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 เอา ไปละ ไป ย่างอ้อมบ้านไปลูก อ้อมไปอ้อมมา ไปแอบมองไปอีกแล้ว ไปเลย มาอีกแล้ว โอ้ย เอง เดินไปเดินมา เดินมาเดินไปอยู่นี่แหละ เอา ไปทางใดลูก กินน้ำก็กิน เออ ย่างอยู่นี่แหละลูก ย่างเข้าแล้วก็ย่างออก ย่างออก ย่างเข้าอยู่นี่แหละ เอาหมุน คนเบิ่งก็จะหมุนเวียนหัวนำ เอ้ย ทำอะไร เตรียมอยากกระโดดอีกเด้เพิ่นน่ะ อยู่จังซี่ละเมิดเมื่อ อ้าว ไปทางไหน อ้าว เมือย่างแล้วติลูก ฮะ ขี้เกียจเดินแล้วเหรอ เอาล่ะ โอ้ย เดินเหนื่อยแล้วก็มานั่งแต่งตัวเสริมหล่อ ใช่ไหม ลูกเฮ็ดตานะ เอาเสริมหล่อต่อเลย เอาเสริมหล่อเลย จะเดินอีกเหรอ เอาย่างเมื่อย <laughs> พี่น้อง อันนี้คือย่างเมื่อยแล้วเด้เนี่ย ย่างไปเรื่อยๆ วันนี้อันย่างเมื่อยแล้วก็มานอน ไอ้แม่โอง เดี๋ยวนี้เข้าห้องน้ำปิดประตูบ่ได้เด้อพี่น้อง กระโดดขึ้นไปเทิงอันนั้น เทิงขอบประตู บาดนี้สิกระโดดลงมาหาเฮา สิอยู่เทิงขอบประตูนั่น สิกระโดดลงมาสักเฮาตัว อัน แบบสิก็มาเกาะกับพัดลม มันมีพัดลมในห้องน้ำเนาะ แล้วก็สิกระโดดไปเกาะพัดลมบัดนี้ มื้อวานนี่ฮ้องลงตายไป คันแม่นกระโดดลงนี่ พัดลมก็สิขูโคบลงมาใส่เฮา ไฟปลั๊กก็สิลุกบ่ทันจั่งซี้นะ โอ้ย งึดมันหลาย ฮ้องเอิ้นเฮาบัดนี้ ยาย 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 เห็นบ่ เรียกแม่เหรอ เรียกอีหยังภาษานั่นน่ะ ยาย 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 บ่ คือบ่เอิ้นแม่ แม่ แม่ เออ <laughs> ง่วง ง่วงก็ไปนอนไป ให้นอนไป นอนเด้อ ไม่ต้องเดินแล้วมันเหนื่อย รู้เรื่องไหมแม่พูดเนี่ย รู้เรื่อง รู้เรื่องบ่ ต้องเฮ็ดตา เอ้ย เฮ็ดเป็นบ่รู้บ่ชี้ นอนกระดิกหาง นอนกระดิกหาง ฮะ โอ้ <laughs> ง่วงเลย ง่วงเลย เอาไปละจ้า ไปละ คลิปนี้ไปแล้ว รำคาญ